ไอ้พลาสติกดีเดี๋ยวนี้นะบ่มีกลิ่นเลยนะ เยอรมันเปิดตรวจสอบเด้อพลาสติกมีกลิ่นเปิดบ่ให้เข้านะคะ ปาดโธ่ เปิงกะว่าเนี่ยอย่างมันบ่มีกลิ่น พอยี่ห้อเหีย โอ้ยบ่ใช่มันเสื้อ <laughs> บ่ใช่ <laughs> ยี่ห้อเสื้อผัวมันกล้อง นี่สามเซต มีอย่างหัวนี่ มีกระเป๋า นักเรียนมีถุงใส่อาหารแล้วก็มี นี่ เนี่ย เครื่องคิดเลข โอ้ ไปกดแต่กี้มันจะหายจะได้นี่ศูนย์มาหายตามเดี๋ยวไปกดตัวใดให้ศูนย์มันหายนี่เอวะ กดตัวใดก็แล้วก็บ่หายวะ หยังวะ งง พลาสติกเหม็นที่นี่เปิ้นห้ามขายเด้อเจ้าอันนี้ซื้อในห้างมันอ่ะมันจะซื้อข้างถนนน่ะมันจะ อยากจะบอกว่าถ้าซื้อร้านตามข้างทางอ่ะ มันก็เหม็นเหมือนกันนะ แต่มันไม่ใช่ของเยอรมันเด้อ นี่ซื้อในห้างมันนะคะพลาสติกการันตีได้บ่เหม็นเจ้า ถึงจะผลิตจากเอเชียก็บ่เหม็นเจ้าเพราะเยอรมันเป็นตรวจสอบเด้อพลาสติกเหม็นอันตรายนะ นะ ถอดออกได้ตัว ตัวได้ข้างนั้นเตี่ยละเอว่าเฮ้ยนี่ เอางวันนี้เอาอันนี้กับปอเด้อเอาอันนี้ให้ปีมีนาเหีย งามขนาดเลยสีชมพูอ่องตอง อืม กับใส่ขนมกับใส่กับข้าว อันนี้ใส่อันหนังสือ นี่ อันนี้เครื่องคิดเลขโอ้มีนะ มีนะได้กระเป๋าแล้วมีนะ เอาเสื้อผัวไปเปลี่ยนไปได้กระเป๋ามาให้หลานเฮียโอ้ กระชุด ชุดว่ายน้ำลดขนาดเลย ลดได้จะได้นี่บักกี่บาทเองอะ แล้วก็อันนี้นะคะนี่ เราดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวเราตัดขากางเกงมันเนี่ยก็ได้ เอาขากางเกงสองอัน มาประกบกันแล้วเนี่ยเป็นเสื้อ ของมียี่ห้อตัวไหนนี่นะ ใส่แขนเหีย ใส่แขนเหียก็เป็นเสื้อได้ละนี่ขากางเกงนะนี่นะเอ้ยนี่นี่ต้องเป้ากางเกงนะนี่นะ แล้วเขามาเนี่ยต่อกันเป็นเสื้อนี่นะ นะ มันเป้ากางเกงชัดๆเลยอ่ะเนี่ย เป้ากางเกงชัดๆเอามาเนี่ยเป็นเสื้อเจ้า ขายได้เจ้า เดี๋ยวเราทำเองก็ได้แต่เราซื้อมาเป็นแบบก่อน